ตลาดสะพานใหม่นะครับผม ผัก มันจะเป็นเนื้อนะครับเป็นเนื้อ เนื้อที่อยู่ด้านขวานี่โซนเนื้อ โซนเนื้อ โซนเนื้อนะครับ ร้านหมู หมดโซนเนื้อแล้วก็จะเป็น ไก่นะครับตอนนี้ไก่ ไก่ จะเป็นไก่นะครับตอนนี้ ไก่ ไก่ มาที่ โซนไก่แล้วก็หมูเนี่ย
เนี่ยดีอ่ะสิบห้าไหม ฮะสาวยังสิบห้าใช่ไหมสองสองถุงเนี่ยสิบห้าใช่ไหม ครบนะสิบ
เดี๋ยวเธอกลับมาใช่ไหม
ยังเสร็จยังยังไหม ยังเดี๋ยวสักพักก็มาหาไอ้สิบนาที
นี่เอานี่มาหมดนี่เลยพี่ หูมันด้วยอันนึงหูมีเหลือไหม
หูไม่มี
ไง
มีแต่หัว
อ๋อมีแต่หัวอย่างเดียว
อืมหมด
ลิ้นมีไหม
นี่เป็นหัวลิ้นก็ไม่มีวันนี้หมดทุกอย่าง
อืมโอ้ขายดี ไฟไหม้ได้อยู่ไหมตอนไฟไหม้
วันนี้ อยู่ร้านร้านก็อยู่
อยู่ด้วย เสียงดังไหม
ร้านก็มาก่อน โอ้
โอ้โหน่ากลัวเนาะ เยอะมากเลยเมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาโอ้โหเยอะมากเลย
เสียงมันดังมาก
มันมีไหนติดเนื้อเนื้อมั้งดูให้หน่อย
ชิ้นหนึ่งเนาะ
เออเอาชิ้นนึงให้หาติดเนื้อเนื้อให้หน่อยอันนั้นได้ไหมเรือนี้นี่เดี๋ยวดูนะ
นี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
เนื้อเนาะ เอออันนี้ก็เข้าท่าอยู่นี่เนี่ยเอานี่ ไม่ตีไหน
ก็ ที่สาม
ตี ตีสามเนาะ โอ้ โอ้ยแย่เนาะคนทำมาหากินกันเนี่ย เยอะเลย
ทำยังไงล่ะเพราะว่ามันเกิดมันใครที่ยายเกิดเนาะ
ใครใครอยากให้เกิดเนาะเขาว่ามูลค่าตั้งยี่สิบล้านเนี่ยดูร้านแต่ละร้านเนี่ยของเยอะทั้งนั้นเลยเนาะ
ร้านยาสิร้านเดียวก็
ร้านยาโอ้โหร้านยานั่นก็มโหฬารเนอะเมื่อกี้เจอ น้องที่ทำอยู่ร้านยาด้วยเขาก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็ยังคุยกับเขาเลย
ร้านมันเยอะมาก
อืม อืมโอ้เป็นเท่าไหร่ครับพี่